เรามุ่งมั่นสู่ Smart Hospital โดยมีการพัฒนา Hospital Total Solution ดังนั้นการสร้างเครือข่ายการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อตอบสนองต่อการขยายตัวของชุมชนเมือง และรองรับความต้องการด้านสุขภาพในพื้นที่ใกล้เคียง โรงพยาบาลแกลง จังหวัดระยอง เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สองร้อย เตียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รองรับโรงพยาบาลวังจันทร์และโรงพยาบาลเขาชะเมา
เราเป็น partner ของ Cisco ที่ได้รับความไว้วางใจในการออกแบบและวางระบบเครือข่ายที่มีความปลอดภัย มีเสถียรภาพ และรองรับความต้องการในอนาคตได้เป็นอย่างดี
เราต้องการระบบเครือข่ายแบบ Security by Design ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนของการรักษาความปลอดภัย และง่ายต่อการบริหารจัดการ
เราเลือกใช้โซลูชันเครือข่ายเต็มรูปแบบของ Cisco Meraki ครอบคลุมทั้งเครือข่ายใช้สายและไร้สายที่มีเสถียรภาพ และเสริมการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ ด้วยอุปกรณ์ไฟร์วอลล์ Meraki Cisco Meraki ยังมาพร้อมกับหน้าจอ Dashboard บนระบบคลาวด์ที่ช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาเครือข่ายได้อย่างง่ายดายจากที่เดียว รวมถึงช่วยเราต่อยอดสู่เทคโนโลยี IoT ในอนาคต เพื่อใช้ตรวจสอบอุณหภูมิของคลังเวชภัณฑ์ และควบคุมการใช้งานของระบบปรับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปูทางสู่บริการต่างๆ เช่น ระบบ Call When Pay ระบบคิวออนไลน์ จอ Digital Signage โทรศัพท์ IP Phone และกล้องวงจรปิด เพื่อยกระดับการให้บริการสุขภาพ และมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแก่ผู้ใช้บริการ